เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ชวิสาตรงสวัสดิ์ ปวิชยานาเทศ พิสิทธิ์คุณศิวาพิทักษ์ เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ชาววัดลีนพรัตน์ นทพัฒน์ขัตธมาน ตินซีศรีพุทธา ปภาวีเครือวัง ปัทมาทองเจริญ ผู้ชงประกอบไวยทยกิจ สุมินันท์จันทวงศ์ อุมาพรวิวัฒนสาร เศรษฐศาสตร์บัณฑิต กัญชลันในรำ กิตตินันท์มัจฉากิจ กิตตินันท์ลุ่งเรือง เจนภัทรเดมาริน ณรงค์ฤทธิ์ขวัญหวาน ณัฐพงศ์อุตตมา ทิชากรสมนัส นรมันเจษฎาไกรสอน ปติญญาวาลีรัตน์ ปณิสลาทองคำเอี่ยม พรพรหมแย้มชื่น พีรพลวิริยะตานนท์ สัตวัฒน์วงศ์แก่นจันทร์ สิริขวัญคัชมาน อนุญาทันล่า อันฟาลีขวัญหลี ไอรยาพันคชะ